สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับวันนี้เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ จุดสามจุดสามกิโลวัตต์สี่แผงครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการค้ำยันนะครับ บ้านลูกค้าครับเป็นหลังคาเมทัลชีทครับแต่ว่าชุดโครงหลังคาตรงนี้ ยัง ยังไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสามารถวางแผงโซลาร์เซลล์ได้ครับเพราะว่ารับน้ำหนัก ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าตอนเวลาเราขึ้นไปครับ เราต้องใช้คนขึ้นประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับ ต้องค้ำยันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้บ้านลูกค้าพังเสียหายนะครับ วันนี้เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสี่แผงครับ นี่ครับ บ้านแม่ตู่ครับ แม่ออน สันกำแพงครับ นี่ครับขั้นตอนนี้เราก็ค้ำยันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นบนหลังคานะครับ บนหลังคาเมทัลชีทนะครับเราก็ต้องเอาแผ่นไม้นะครับมาวางรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หลังคาบ้านลูกค้าพังเสียหายครับ เวลาทำงานก็จะได้ สะดวกรวดเร็วครับ วันนี้นะครับองศา ของเมทัลชีทนะครับ แทบจะเรียบเลยนะครับเราต้องใส่ L feet นะครับ ให้ยกระดับขึ้นมาหน่อยนะครับ ข้างหน้าเป็น L feet แปดเซนนะครับข้างหลังเป็น L feet สิบแปดเซนครับ ตัวนี้ครับตัวสั้นครับ L feet แปดเซนนะครับ เอาลองไว้ข้างหน้าครับ ก็มี L feet สิบแปดนะครับ ลองไว้ข้างหลังครับนี่ครับ
ห้าตัว
นี่ครับตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับ
ตัวน้อยห้าตัว ไม่ใช่อย่างนั้น
ตัวสูงนะครับเอาไว้ข้างหลังครับให้องศา มันได้กับ
แสดงสี่
ได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับแล้วก็ น้ำจะได้ไม่ขังบนแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเอาน็อตนะครับตัวเดิมออกมานะครับ แล้วก็ เราจะยึด ลงไปอีกทีนึงครับ ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ตรง L feed นะครับก็จะมียางรองนะครับ
ครับ ครับพี่
นี่ครับ มีแผ่นยางรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ที่ไปไหนแล้วผม เหมือนเดิม
นี่ครับ
นะเหมือนเดิมอ่ะ อ๋อ
ตรงที่เป็นรูน็อตนะครับเราก็จะใส่ พี ยูไปอีกครั้งหนึ่งครับ
กรรมการให้ตาม
ใส่ พี ยู แล้วก็มียางรองครับรับรองครับไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ ชุดนี้นะครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ สี่แผงประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ครับก่อนที่เราจะยึด L-feed นะครับเราก็ต้องใส่ พี ยู ครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับชั้นหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็ยึด L-feed ลงไปเลยนะครับ นะครับยึดให้แน่นเลยครับ ลองครับแน่นหนาครับ นี่ครับ ใส่ พี ยู ทุกรูเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะยึดแบบนี้นะครับทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับแน่นหนาครับ นะครับเสร็จแล้วก็จะแน่นหนานะครับ แบบนี้ครับ มียางรองแล้วก็มี พี ยู ด้วยนะครับ ตัวข้างหลังก็จะเป็น L-feed สิบแปดนะครับตัวสูงครับตัวข้างหน้าเป็นตัวสั้นนะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับเรายึด L-feed นะครับ ครบแล้วนะครับ นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวสั้นนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัวยาวครับ เพื่อให้ ได้ระดับนะครับองศา ของแผงนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้าองศานะครับ เพื่อจะรับแสงแดดได้ดีครับทิศนี้เป็นทิศใต้พอดีนะครับ รับแสงแดดได้ทั้งวันเลยนะครับ ข้อดีของการลาดเอียงของแผงโซล่านะครับน้ำจะได้ไม่ขังบนแผงโซล่านะครับ ถ้าเกิดว่า องศาไม่ได้ครับน้ำก็จะขังอยู่บนแผ่นนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราก็นำรางเรียวนะครับรางขึ้นมา ติดกับตัว L-feed ครับ รางตัวนี้เอาไว้สำหรับ วางแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา L feed นะครับ มายึดกับรางครับนี่ครับ ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรายึดรางเรียวนะครับ
ตัวบ้านบนหลังคามันอะ
นี่ครับ
อ๋อแล้ว
ทีเนี้ยตัวเท่าไหร่ครับ
เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับ แนวระดับของรางนะครับ ข้างหลังก็จะสูงหน่อยนะครับ ข้างหน้าจะต่ำลงมานะครับ นะครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็เดินท่อนะครับ ทุกงานครับ เราไม่มี มัดสายเปลือยครับ เดินท่อเพื่อยืดอายุการใช้งานครับ และความปลอดภัยครับ เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ อย่างหนาครับ ตรงตาช้างครับ เอส ซี จี ครับ นี่ครับ
ผมเนี่ย
งาน
เนี้ยล่าสุดอะงานบ้านพี่อะ
เออ
เออ เป็นยัง
เอาที่สองเขียนคิ้วมันแยกขาช่าง
ครับ เรากำลังทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับ
หรือว่าห้างเรื่องแพนนี้ไอ้แบบได้ ไปเลยไปพูดเลย
นึกว่าบอก
ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการร้อยสายนะครับ สายโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็สายกาวนะครับ สายที่อยู่บนหลังคานะครับ ก็จะมีอยู่สามเส้นนะครับ มีสาย พี วี ขั้วบวกครับ สีแดงครับ ขั้วลบสีดำครับ แล้วก็ สายกาวนะครับ เบอร์สิบ สีดำนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการย้ำหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ขั้วนี้เป็นขั้วบวกสีแดงนะครับ เราต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ตัวเมียครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ก็ยี่ห้อ PSI นะครับ นะครับ เวลาใส่เข้าไปก็ต้องดันให้สุด แล้วก็ดึงไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ อ่าอย่างนี้แสดงว่าแน่นแล้วนะครับ นี่ครับฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้นะครับ เพื่อที่จะเสียบสาย เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ ขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้ขั้วลบครับ ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ ตัวผู้ครับ อะไรนะครับ นะครับแน่นแล้วครับเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้ครับ นี่ครับ เพื่อเสียบสาย เข้ากับ ขั้วลบเป็นหัวตัวเมียนะครับ ของแผงโซลาร์เซลล์ครับ ครับขั้นตอนนี้ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เดินท่อนะครับ สุดไปถึง อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ
คำว่าน่าสนใจอะ
เดินท่อลงไปครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับรับรองครับไม่มีไฟรั่วครับ ก่อนที่เราจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ต้องดึงเชือกนะครับเพื่อวัดระยะครับ ครับให้มันตรงครับ
ข้าข้าจะไม่ได้ยินมอมวยเนี่ย
ก่อนที่เราจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับชุดนี้ แรงดันอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าโวลต์นะครับตอนนี้วัดได้เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าจุดสอง ครับได้ตรงสเปคเลยนะครับ นะครับ เราต้องทำการวัดทุกแผงนะครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก่อนขึ้นทำการติดตั้ง แผงโซลาร์บนหลังคานะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ วันนี้สี่แผงครับ บนหลังคาเมทัลชีทครับ แผงที่หนึ่งขึ้นมาแล้วครับ ครับเราวัดระยะไว้แล้วนะครับสายเชือกนะครับ ต้องเล็งเชือกให้ตรงครับ
ได้แล้วเหรอ เอาบนขึ้นไป
เอาระดับให้ได้เลยไม่เกี่ยวกับได้ชีดไม่ชีดแล้ว
เอา เอาเอ็นว่าอย่างเก่าก่อน
ตอนนี้ครับขึ้นมาแล้วครับสองแผงครับ
ยังขึ้นเมืองอ่ะเนี่ย แม่นเพราะว่ารางเขามันเบี้ยว นั่นก็ล่ะคือวัดปลายรางกับปลายรางอ่ะมันเต้ากันอ่ะ
แผงที่สามขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงนะครับเราต่ออนุกรมกันทั้งหมดสี่แผงครับ นะครับขั้วลบต่อขั้วบวกขั้วบวกต่อขั้วลบนะครับ ใต้แผงแล้วก็ ล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็ ยึด cable tie ไม่ให้ สายโซล่านะครับแตะกับ หลังคาเลยนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับ นี่ครับรัดให้แน่นเลยครับ นี่ครับ ไม่มีสายแตะกับหลังคาแน่นอนครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็ใช้มีดแคมนะครับ ตัวนี้ครับ ล็อกระหว่างแผงครับ ครับ
มันห่างมันเฉียงขึ้นจริงๆแหละ
เสร็จแล้วก็ล็อกเลยนะครับ นะครับแผงที่สี่ครับกำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ แผงที่สี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ทำเหมือนกันทุกแผงเลยนะครับ
เก้าเก้าไม่ห้าเมียสองครับ
เสียบแล้วก็รัด สายขึ้นไป ไม่ให้ติดกับ หลังคาเลยครับ นี่ครับตัวมิดแคมครับตัวยึดระหว่างแผงนะครับ ครับมีหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้ ยึด เวลา ยึดลงไปนะครับก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลาลงกาวครับก็จะสื่อลงไปนะครับ
มีตัวเดียวกับครับ มีตัวเดียวกับครับ อู้อู้ที่ที่ไปเบอร์
เสร็จเรียบร้อยครับ ยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมาสี่แผงครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการ ยึดสายกาวนะครับ
เก็บบันไทย
ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการยึดสายกาวนะครับ กับรางครับ เพื่อเวลา มีฟ้าผ่าใกล้ๆครับ ไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวล็อกกาวครับ นะครับ mounting ครับ ตัวจับยึดยี่ห้อ PSI ครับ ทุกตัวครับก็จะมีหมุดนะครับ เล็กๆ อยู่ตรง ตรงตัวยึดเลยนะครับ นี่ครับ หมุดเล็กๆครับ เอาไว้อยากลงกับรางครับ อยากลงกับรางกับแผงนะครับ เนี่ยนี่ครับ นี่ก็มีหมุดเล็กๆนะครับ เวลา ทุกตัวนะครับ มีแคมป์ ก็จะสื่อถึงการหมดทั้งทั้งชุดเลยนะครับ เวลามีไฟรั่วก็จะรั่วลงมาที่อุปกรณ์ชุดเดียวกันนะครับ เพราะว่าสายกาวเราต่อ ต่อลงดินไปแล้วครับ สายชุดนี้ก็จะขึ้นมาบนหลังคาครับ เพื่อเชื่อมต่อ นี่ครับ ตัวล็อกกาวครับ ตัวล็อกกาวจะมี น็อตขันตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอาไว้ล็อกสายกาวครับ นี่ครับ หมุดเล็กๆครับ เสร็จแล้วก็ยึดให้แน่นเลยนะครับ แน่นหนาครับ ครับ ตัวนี้เป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ มาตรฐานต้องใช้สายไม่ต่ำกว่าสี่สแควร์มิลนะครับ แต่เราใช้สายเบอร์สิบนะครับ เพื่อความแน่นอนครับ เวลามี ฟ้าผ่าฟ้ารั่วไกลๆครับ กระแสก็จะแรงมากครับ ถ้าเกิดว่าสายเราใหญ่ก็ จะทำให้ ไหลลงไปสู่ดินได้ง่ายขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ยึดสายกาวครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้สี่แผงครับ บนหลังคามีทั้งชีทครับ องศานี้ได้เลยนะครับ รับแสงแดดได้ทั้งวันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ยึดแผงโซลาร์เซลล์สี่แผงนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการ เดินท่อร้อยสายนะครับติดตั้งชุดควบคุมนะครับ ภายในบ้านครับ ตรงนี้ครับ องศาของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ น้ำจะได้ไม่ขังนะครับ ก็รับแสงแดดได้ดีด้วยนะครับ ทิศนี้ครับทิศใต้ครับ ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการตอกแท่งกาวนะครับ ถ้าบ้านไหนนะครับไม่มีกาวนะครับ ไม่ได้เดินสายกาวไว้นะครับเราต้อง ตอกแท่งกาวแล้วก็เดินสายกาวให้บ้านลูกค้านะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ในการติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์ ต้องมีระบบกาวนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับอยู่บนหลังคาครับเราต้อง แท่งกาวต้องลึก สองเมตรสี่สิบนะครับ เหล็กนะครับห้าทับแปดครับ นะครับแท่งกาวยาวเลยนะครับ นะครับเราต่อแท่งกาวให้บ้านลูกค้านะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ทีนี้ครับ แท่งกาวครับเราต่อลงดินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการ จุดวันไทม์นะครับเชื่อมต่อแท่งกาวกับ สาย กาวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะจุดวันไทม์นะครับเพื่อเชื่อมต่อสายกาวกับแท่งกาวนะครับ บ้านลูกค้าท่านไหนไม่มีนะครับเราก็ต้องต่อแท่งกาวให้นะครับเข้าที่ตู้ควบคุมเลยนะครับ ตู้คอน sumer ครับ เพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์นะครับต้องมีระบบกาวที่ดีครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับ เพื่อป้องกันครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับมี อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีไฟรั่วนะครับก็จะรั่วลงอุปกรณ์ ทำให้เสียหายนะครับถ้าเรามีแท่งกาวครับ อุปกรณ์ที่ไฟรั่วก็จะรั่วลงกาวไปเลยนะครับ นี่ครับตัววันไทม์ครับเป็นตัวประสานแท่งกาวกับสายกาวได้ดีนะครับ แน่นหนาครับไม่มีหลุดครับ เราก็ต้องพักไว้สักครู่นะครับแล้วก็ค่อยมาเคาะกระเบื้องออกนะครับ ตอนนี้ครับ ตัววันไทม์ครับเย็นตัวแล้วครับเราก็จะเคาะออกนะครับ ครับเสร็จแล้วสายก็จะประสานกับ แท่งกาวเลยนะครับ นี่ครับ แน่นหนาครับไม่มีหลุดครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็ กบเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลัง ทำการนะครับติดตั้งเดินท่อร้อยสายครับ ของโซลาร์เซลล์ครับและติดตั้งชุดควบคุม อินเวอร์เตอร์ครับ กำลังทำการเริ่มติดตั้งนะครับวัดระยะให้ได้นะครับ นี่ครับตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับก็ชุดควบคุมนะครับ เดินสายจากบนหลังคาลงมาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการเชื่อมต่อ ชุดสายนะครับควบคุม กำลังทำการเชื่อมต่อสายนะครับ โซลาร์เซลล์ครับ จากแผงโซลาร์ลงมาครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุด เอ ซี ครับ ครับ ตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนนะครับ ป้องกันไฟย้อนครับไม่ให้ ไฟย้อนไม่ให้มิเตอร์หมุนกลับนะครับ นี่ครับตัวนี้เราติดตั้งทุกหลังเลยนะครับตัว ซี ที ครับ เวลาเราใช้ไฟน้อยครับแล้วก็แผงโซล่าผลิตไฟได้เยอะก็จะไม่ย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ นี่ถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่ผิดระเบียบการไฟฟ้าครับ ตัวนี้ครับสายโซลาร์เซลล์ครับขึ้นมาเข้าที่ฟิวส์นะครับฟิวส์ ดี ซี ครับ นี่เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับเสริฐกันฟ้า ดี ซี ครับ เวลามีไฟรั่วครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับเสริฐกันฟ้า เอ ซี ครับเบรกเกอร์ เอ ซี ครับ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับ ยี่ห้อ พี เอส ไอ ครับ เชื่อมต่อสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการเชื่อมต่อระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ ต่อ ซี ที ครับเรียบร้อยครับต่อสาย เอ ซี ครับ ดี ซี ครับ ต่อสายกาวครับเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะครับ บ้านลูกค้าไม่มีกาวครับแล้วก็เดินสายกาวเข้ามาให้นะครับหนึ่งชุดครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำการทดสอบนะครับ ทำการวัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ สี่แผงนะครับปกติก็ต้องได้ ตอนนี้วัดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโวลต์นะครับ สี่แผงครับโอเคครับ นะครับตอนนี้ก็ทำการทดสอบระบบได้เลยครับเปิดเบรกเกอร์ ดี ซี ครับ เปิดเบรกเกอร์ เอ ซี ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ คลิกไฟครับ เปิดระบบครับ ออกแล้วครับ ถ้าจุดสีเขียวขึ้นนะครับแบบนี้แสดงว่าต่อวงจรไม่ผิดนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำการ reboot ครับรอประมาณ หกสิบวินาทีครับ สิบวิครับ เหลือ ไม่ถึงห้าวินาทีครับ อินเวอร์เตอร์ชุดนี้ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับ ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ ถ้าใส่แผงครบเจ็ดแผงนะครับตอนนี้เป็น สามจุดสาม กิโลวัตต์ใส่สี่แผงนะครับมาผลิตไฟได้ครับ สองร้อยแปด วัตต์ครับตอนนี้ใช้ไฟภายในน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการทดสอบโดยการ เปิดไดร์เป่าลมร้อนนะครับ กดเลยครับ นะครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับ ห้าร้อยวัตต์ครับวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ บรรยากาศมืดครึ้มครับ ผลิตได้ห้าร้อยยี่สิบห้าวัตต์ครับ ห้าร้อยยี่สิบหกวัตต์ครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครับ นี่ครับขนาดวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับได้ห้าร้อยยี่สิบวัตต์ครับ เดี๋ยวลองปิดไดร์เป่าลมร้อนครับ ปิดเสร็จแล้วครับ อินเวอร์เตอร์ต้องลดลงครับนี่ครับเพราะว่าเราใส่กันย้อนนะครับ นี่ครับถูกต้องนะครับเราใส่กันย้อน ที่ ระบบไฟนะครับไม่ให้ไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ นะครับลองไป ลองลองเปิดอีกทีครับ สองร้อยสิบห้าวัตต์ครับใช้ไฟภายในครับเดี๋ยวลองเปิดไดร์เป่าลมร้อนอีกทีนะครับ นี่ครับ ก็ต้องขึ้นมาเป็นห้าร้อย วัตต์เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ห้าร้อยสิบครับ นี่ครับต้องประมาณนี้นะครับ ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่มีนะครับหรือว่าใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าลดลง แรงดันแล้วก็กำลังไฟก็ต้องลดลงนะครับ ปิดครับ นี่ครับถ้าปิดไดร์เป่าลมร้อนก็จะลดลงมาครับเหลือสองร้อยกว่าเหมือนเดิมครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม วันนี้ครับเราทดสอบระบบอินเวอร์เตอร์แล้วก็ กันย้อนครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บงานนะครับ ปิดฝารางครับ ปิดฝาตู้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ชุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับ ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ บ้านคุณแม่ตู่นะครับ บ้านแม่อ่อนสันกำแพงครับ ขอบคุณแม่ตู่นะครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับ ยินดีให้บริการครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สนใจติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณมากครับ